สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอะไรเกมกันอีกครั้งนะคะ ก็คือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดแอดมินก็เลยไม่ได้ทำคลิปขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้แอดมินนะมีเว็บใหม่มาแนะนำค่ะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาเล่นด้วยกันค่ะ รับรองว่าเว็บนี้จ่ายจริงค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ นะคะ ขั้นตอนแรกนะให้เรากดเข้าลิงก์มา แล้วหลังจากนั้นกด Register แล้วเราก็ใส่อีเมล แล้วก็ใส่ตั้ง username ของเรา อีเมลนี้ก็คือต้องเป็นอีเมลในการสมัครกับเว็บในการรับเงินนะคะ แล้วเราก็ตั้งรหัสผ่าน แล้วก็ confirm รหัสผ่าน แล้วก็กด Register ตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะ หลังจากนั้น เขาให้เราไปยืนยันที่อีเมล เห็นไหม ขึ้นสีเหลือง เราก็ไปยืนยันที่อีเมลก่อน แล้วเราค่อยมาสมัคร มาเข้าระบบ แล้วก็ให้เรากดไปตรงปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้เลย ก็คือ ช่องแรกก็คือหน้า dashboard นะ เนี่ย ตรงนี้ก็คือแนะนำเพื่อนค่ะ ต่อไปนะ เราไปดูหน้าเว็บกันเลยดีกว่า นี่คือหน้าเว็บนะคะ เนี่ยเห็นไหม หน้า dashboard ก็คือหน้าแรก หน้าแห่งการดูเงิน ว่าเราได้เท่าไหร่แล้ว ตรงสีเขียว ต่อมานะ ก็จะเป็นตรงนี้คือแนะนำเพื่อนที่แอดเคยบอกไว้ แล้วก็ withdraw หน้าถอนเงิน แล้วก็ตรงนี้ก็คือหน้าการทำงานหน้าแรก นี่ก็หน้า2 แล้วก็หน้าการทำงานที่3 สามารถทำงานได้ 3 งานต่อวันนะคะ โอเค 3 งานเนาะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำงานกันเลย อันนี้คือหน้าแรกนะ หน้าแรกก็คือทุก 10 นาที เราจะสามารถทำงานได้เท่านี้ แล้วก็ 20 ครั้งต่อวัน ให้เราทำตามเลยนะ ให้เราดูตรงปุ่มตรงนี้นะ สีเหลืองๆนี่ 5 บวก 6 ใช่ไหม 5 บวก 6 เท่ากับ 11 เนาะ แล้วเราก็ไปหาเลข 11 นี่ ไอ้ตรงกลมๆสีขาวๆเนี่ย ให้เรากดเข้าไปเลย นี่ ถ้าเด้งแบบนี้ ให้เรากดออกทันทีเลยนะคะ เราก็กดออกไป หลังจากนั้นนะ ก็ให้เราหาเลขต่อไปก็คือ3บวก4เนาะเท่ากับ7แล้วก็หาเลข7นะแล้วเราก็กดตามลำดับ แล้วหลังจากนั้นก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็เลือกตามที่เขาให้มา โอเค หลังจากนั้นพอเราเลือกตาม ที่เขาให้มาแล้วให้เรากดตรงนี้สีแดงนี่ correct กดไป โอเค มันก็รีรันนี่ พอขึ้นอย่างนี้ให้เรากดโอเค ก็ถือว่าเราได้รับเงินแล้ว เราก็รออีก 10 นาที แล้วถึงไปหน้าการทำงานที่2ได้ หน้าทำการ งานที่2ก็คือจะรอแค่30 วินาที ค่างานก็จะเท่านี้ แล้วก็ ทำงานได้60 ครั้งต่อวัน ทำเหมือนกันเลย นี่ เราดูที่สีเหลืองตรงนี้เหมือนกัน เขาให้หาคำว่าอะไร เลข8 แล้วก็กดที่เลข8 แล้วก็เลข6 เลข3 ตามลำดับ หาให้เจอนะ 6 แล้วก็3 ตามลำดับ แล้วถึงมากดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วเราก็กด correct สีแดงเหมือนเดิมค่ะ งานนี้นะ เป็นงานที่จ่ายจริงค่ะ ตอนนี้แอดก็กำลังทำอยู่ รับรองว่าจ่ายจริง เข้าเป็นเงินบิตคอยหรือว่า Bitcoin Cash หรือว่าจะเป็นอื่นๆก็มีมากมายค่ะ ให้เราเลือกได้เลย ถอนขั้นต่ำ 0.01 บิตคอยนะ นี่เห็นไหม ไม่ใช่ แอดว่า อ๋อ อันนี้ก็คือ เป็นลิงก์การทำงานที่3นะ ซึ่งการทำงานที่3แอดทำไปแล้วมันก็เลยไม่มี มันจะขึ้นอยู่9งานนะ วันแรก โอเค แล้วเราก็กดเลือก go พอกด go เสร็จเราก็รอเวลาข้างบน แล้วเราก็ มันจะมีให้เรากดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วหลังจากนั้นเราก็กด verify ก็คือแล้วก็รับเงินปกติเลยกดโอเค เห็นไหม นี่ก็คือวิธีการทำงาน ทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีการทำงานก็ไม่ยาก ก็กด แป๊บเดียว แล้วก็รอเวลา รอเวลา งานนี้ก็คือ จ่ายจริงนะคะ เห็นไหม รอ 30 วิเอง นี่ยอดเงินรอแป๊บเดียวก็ได้ 0.01 แล้ว ถอนขั้นต่ำ 0.01 ใช่ไหม ก็คือถอนได้แล้ว ก็สามารถถอนเข้าบิตคอยน์ได้เลย แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ แอดก็กำลังงงอ๋อ นี่ หน้าการถอนเงิน เราต้องมีเว็บตัวนี้ก่อน ขั้นตอนแรกเราก็ต้องไปสมัครเว็บตัวนี้ เป็นเว็บเก็บ กระเป๋าเงินค่ะ นี่สามารถถอนผ่าน Bitcoin Ethereum Dogecoin Litecoin และอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะ แต่ว่า Dogecoin ไม่มีสำหรับ เว็บตัวนั้น แนะนำให้เป็น Bitcoin Ethereum แล้วก็ Bitcoin Cash ก็พอค่ะ Bitcoin Cash สีเขียวนะ โอเคนี่ เน้น Bitcoin แล้วกัน เห็นไหม 0.01 ถอนขั้นต่ำ ซึ่ง 0.01 ถ้าเปรียบเทียบของค่าเงิน Bitcoin ก็ประมาณ เท่ากับ 21 ซาโตชินะ แต่ว่า มันก็ แล้วแต่ในปัจจุบันนะว่ามันจะค่าเงินขึ้นหรือว่าลง เราก็ต้องดูกันไปค่ะ ส่วนช่องนี้ก็คือ จะเป็นการกรอกอีเมล นะคะ กรอกอีเมลเสร็จเราก็กด withdraw ถอนได้เลยนะ แล้วหน้าต่อไปก็คือเป็นหน้าแห่งการแนะนำเพื่อน นี่เห็นไหม ถ้าเกิดเราแนะนำเพื่อนได้1คนเราก็จะได้ค่าแนะนำ 10% ก็คือยิ่งเชิญเพื่อนมากก็จะยิ่งได้ค่าแนะนำมาก แล้วก็ได้ เงินเร็วเมื่อนั้นค่ะ แล้วก็สามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะทำงานนี้ก็สามารถทำร่วมกับแอดได้เลยค่ะ ก็ แอปนี้ก็มีวิธีการทำแค่นี้ค่ะ ก็คือ 3 งานแล้วก็แนะนำเพื่อนอีก 1 งานค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะทำก็สามารถทำงานนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย